ไม่ยอมแพ้ Honda เตรียมจัดเต็ม CR-V ใหม่ เจเนเรชันที่ หก โฉมนี้จะใหญ่โตและไฮเทคที่สุดที่ Honda เคยผลิตมา โปรดกดปุ่มติดตาม Subscribe แชร์ลงกรุ๊ปเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด ปฏิเสธไม่ได้ว่าการบุกตลาดของ Great Wall Motor ด้วย Haval เอส ซิกซ์ ได้เขย่าวงการรถยนต์ในไทยด้วยยอดขายอันดับหนึ่งใน segment C-SUV มากกว่า สาม เดือนติดต่อกัน ขนาดเจ้าตลาดแชมป์เก่านับ สิบ ปีอย่าง Honda CR-V ยังต้องยอมแพ้ให้ หลายคนต่างก็ตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอ CR-V โฉมใหม่ ว่า Honda จะเปิดตัวมาแก้เกมกันเมื่อไหร่ วันนี้ที่สุดจะมาอัปเดต ห้า เรื่องสุดว้าว ก่อนเปิดตัว All New Honda CR-V กัน เรื่องที่ หนึ่ง อัพไซส์ใหญ่ขึ้น เมื่อ Honda CR-V โฉมใหม่ต้องการที่จะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์ให้ได้อีกครั้ง ก็ต้องมีอะไรที่ใหม่มาให้แฟนๆ ได้เซอร์ไพรส์กัน หลายสื่อได้คาดการณ์ว่าเจ้า CR-V โฉมใหม่จะมีขนาดตัวถังที่ยาวขึ้นกว่าโฉมก่อน จากรูป Spy Shot จะสังเกตได้ว่าด้านหลังตัวรถดูเหมือนจะยาวขึ้น เป็นไปได้ว่าจะใช้แพลตฟอร์มใหม่ Global Light Truck Platform พื้นฐานเดียวกันกับรถในแบรนด์หรูของ Honda อย่าง Acura ในรุ่น เอ็ม ดี เอ็กซ์ ซึ่งมีขนาดตัวถังใน segment เดียวกับ CR-V แถมยังมีเวอร์ชันสาม ตอน เจ็ด ที่นั่งเหมือนกันด้วย ตัวรถ เอ็ม ดี เอ็กซ์ จะมีความยาว ห้าพันสามสิบเก้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ มิลลิเมตร และระยะฐานล้อยาวสะใจถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร ซึ่งใหญ่กว่า พี พี วี ขวัญใจเสี่ยอย่าง Fortuner ซะอีก จึงเป็นไปได้ที่ CR-V โฉมใหม่จะได้อานิสงส์จากแพลตฟอร์มนี้ นั่งได้ เจ็ด คนสบายขึ้นแน่นอน เรื่องที่ สอง ภายนอกเรียบหรูขึ้น ในส่วนของหน้าตาภายนอกแน่นอนว่าจะได้รับอิทธิพลจาก Honda รุ่นใหม่ๆ อย่าง Civic และ เอช อาร์ วี ที่จะเน้นความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ไม่ดุดันสันเหลี่ยมเหมือนโฉมปัจจุบัน ฝากระโปรงหน้าจะยาวขึ้น และกระจกด้านท้ายจะลาดเอียงมากขึ้น ด้านหน้าจะได้กระจังหน้าสี่เหลี่ยมคางหมู พร้อมหอกแนวนอนที่เชื่อมไฟหน้า แอล อี ดี Matrix ที่บางลง ราวกับถูกแบ่งด้วยแถบโครเมียมที่ตัดผ่านกระจังหน้า ขณะที่ไฟท้ายจัดวางในแนวนอนเหมือนเดิม แต่ดูไม่ค่อยเด่นเหมือนเมื่อก่อน เพิ่มเส้นสายกลางลำตัวรถที่คมชัด เชื่อมระหว่างไฟหน้ากับไฟท้าย โดยในส่วนท้ายรถจะมีความคมชัดและมีรายละเอียดที่มากขึ้น เรื่องที่ สาม หัวใจใหม่รักโลก จากการที่ Honda ไทยเริ่มกล้าใช้ขุมพลังทางเลือกมากขึ้น แน่นอนว่าขุมพลังไฮบริด อี เอช อี วี มีโอกาสสูงมากที่จะถูกยัดอยู่ใน CR-V โฉมใหม่ อาจใช้เครื่องเดียวกับ Honda Accord อี เอช อี วี ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สี่ สูบ Atkinson Cycle ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวม สองร้อยสิบห้า แรงม้า ที่ประหยัดน้ำมันมากถึง ยี่สิบสี่จุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งจะแตกต่างจาก Honda CR-V สเปคยุโรป ที่เขาจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน สอง ลิตร iVTEC ที่มีกำลังสูงสุด หนึ่ ร้อยสี่สิบห้า แรงม้า จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สามร้อยสิบห้า นิวตันเมตร แต่ก็ไม่แน่ ถ้าเป็นเครื่องสันดาปแล้วล่ะก็คาดว่าจะได้เป็นเครื่องเบนซิน วีเทค Turbo หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ายกมาจาก Accord อีกเช่นกัน แต่หากดูจาก Honda เอช อาร์ วี ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวด้วยเครื่องไฮบริด อี เอช อี วี ทุกรุ่นย่อยไปหมาดๆ ก็มีสิทธิ์สูงที่ Honda จะยัดเยียดเครื่องไฮบริดใส่มาใน CR-V ทุกรุ่นย่อยเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะพบกับออปชั่น ฝากกดปุ่มติดตาม Subscribe กดไลค์แชร์ลงกลุ่มเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เรื่องที่สี่ ออปชั่นอัดแน่นภายในใหญ่ใหญ่ ด้วยตัวถังโฉมใหม่ที่จะใหญ่โตขึ้นทำให้ห้องโดยสารกว้างขวางขึ้นอย่างแน่นอน วัสดุการตกแต่งจะได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ดูหรูหราในสไตล์มินิมอล และจะยังคงมีตัวเลือกรุ่น สาม ตอนแบบ เจ็ด ที่นั่งให้เลือกเหมือนกับ Acura เอ็ม ดี เอ็กซ์ กันอย่างแน่นอน แผงคอนโซลหน้าจะมีหน้าจอ Infotainment แบบสัมผัสที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ทาง Honda ยืนยันว่ากำลังพัฒนาร่วมกันกับ Google เพื่อเพิ่มระบบการเชื่อมต่อในรถยนต์โมเดลใหม่ทั้งหมดที่จะออกสู่ตลาดในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง ในอเมริกาเหนือ ซึ่ง CR-V น่าจะเป็นตัวเต็งรุ่นแรกๆที่จะได้ใช้ระบบตัวรถใหม่อันนี้ ที่นอกจากจะรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายและ Android Auto ตามยุคสมัยแล้ว ยังมีฟังก์ชันทีเด็ดจาก Google เช่นคำสั่ง Google Voice Assistant อันแสนชันฉลาด Google Maps ที่ฝังรวมกับตัวรถแบบไม่ต้องต่อกับมือถือ รวมไปถึงศูนย์รวมแอปอย่าง Google Play ในรถยนต์ เอาจะ Tinder หรือ TikTok ก็เล่นในรถกันให้บันเทิงไปเลยนะครับทีนี้ เรื่องสุดท้ายเรื่องที่ ห้า Honda Sensing สามหกศูนย์ ใหม่ใช้ไลกว่าเดิม ระบบความปลอดภัยของรถ Honda ยุคใหม่จะจัดเต็มด้วย Honda Sensing สามหกศูนย์ ใหม่ ซึ่งเป็นแพ็กเกจเทคโนโลยีความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่หลากหลาย ใน CR-V รุ่นต่อไป Honda Sensing สามหกศูนย์ จะสามารถทำงานได้ฉลาดขึ้นเมื่อเทียบกับ Honda Sensing ที่ประจำการอยู่ในรถรุ่นปัจจุบันของ Honda โดยจะสามารถทำงานหรือมองเห็นวัตถุด้านหน้าได้กว้างขึ้น และยังเพิ่มระบบใหม่ๆขึ้นมา เช่น ระบบป้องกันการชนอัตโนมัติ ที่จะตรวจจับตำแหน่งด้านหน้าของรถ โดยเฉพาะตำแหน่งจุดตัดแยกด้านหน้า ซึ่งระบบนี้จะช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติด้วยความแม่นยำที่สูงขึ้น ระบบหักเลี้ยวเพื่อป้องกันการชนในระหว่างเปลี่ยนเลน พร้อมป้องกันการออกนอกเลนอัตโนมัติ หากมีรถในเลนอีกฝั่งวิ่งด้วยความเร็วสูง ระบบจะแจ้งเตือนและหักพวงมาลัยเพื่อกลับเข้าสู่เลนเดิมชั่วคราว จนกว่าจะอยู่ในระยะปลอดภัย และเหมาะสมกับการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยเปลี่ยนเลนแบบ Active ซึ่งจะทำงานระหว่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control พร้อมระบบติดตามสภาพการจราจร รวมทั้งระบบช่วยรักษาตำแหน่งเลน ระบบช่วยควบคุมความเร็วในระหว่างเข้าโค้ง โดยระบบจะตรวจจับเส้นเลนถนนและสภาพโค้งล่วงหน้า รวมทั้งกำหนดความเร็วแบบ Real Time เพื่อให้เข้าโค้งได้นุ่มนวลชวนฝันมากขึ้น ซึ่งจะทำงานร่วมกันกับ Adaptive Cruise Control Honda กล่าวไว้ว่าจะเริ่มใช้ระบบความปลอดภัย Honda Sensing สามหกศูนย์ ใหม่เป็นครั้งแรกในประเทศจีนช่วงปี สองพันยี่ ยี่สิบสอง มันคงจะฟินเอามากๆ ถ้า Honda ไทยใจดียอมใส่มาใน CR-V โฉมใหม่ด้วย แต่ดูจากทรงรถ Honda ที่ขายอยู่ในไทยตอนนี้แล้ว แฟนๆ คงมีสิทธิ์ได้อกหักรักคุด เพราะใน Civic และ เอช อาร์ วี ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันไป ยังใช้ Honda Lane Watch คู่บุญ Honda มานานนับ สิบ ปีเหมือนเดิม ไม่แน่ใจว่าลดต้นทุนหรือเปล่านะ Honda CR-V เป็นรถยนต์ Compact SUV ที่ได้ผลิตเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ซึ่งได้สร้างชื่อเสียง
เอาอีกไหมคะ
และเป็นที่นิยมไปทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน นับเป็นรถยนต์ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งของ Honda ด้วยยอดขายสะสมทั่วโลกมากถึง แปดจุดสาม ล้านคัน ในระยะเวลา ยี่สิบสอง ปี และวางขายมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศทั่วโลก แน่นอนว่าโฉมต่อไปแฟนๆ Honda ทั่วโลกและในไทยต่างก็คาดหวังกันอยู่พอสมควร หลายท่านสงสัยกันมากๆว่าทาง Honda จะเปิดตัวเจ้า CR-V โฉมใหม่ เจเนอเรชันที่ หก นี้กันเมื่อไหร่ พวกเราชาวที่สุดเชื่อว่า Honda จะเปิดตัวช่วงกลางปี สองพันยี่สิบสอง และจะเปิดตัวในไทยแบบเสือปืนไวตามสไตล์ Honda ยุคใหม่ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง เป็นอย่างเร็ว แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นกันอย่างไรกับ CR-V โฉมใหม่ คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย โปรดกดปุ่มติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ